สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ วันนี้แตงโมก็จะพา ท่านมารู้จักกับต้นโคโลคาเซียค่ะ บอนโคโลคาเซียนี่คือ ปกติก็มีหลากหลาย สายพันธุ์นะคะ ปัจจุบันแล้วก็ราคาค่อนข้างจะลงแรงมากๆ แต่วันนี้แตงโมก็จะมาพูดถึงเรื่องง่ายๆ ที่สบายๆนะคะ ก็คือโคโลคาเซียที่ 3 ชนิด ที่ทุกบ้าน ยังไงก็ต้องมีปลูกไว้นะคะ อย่างแรกเรามาดูกันค่ะ ไม่มีบ้านไหนนะคะที่ไม่มีฟาโรห์อันนี้เป็นโคโลคาเซียนะคะ เป็นหน้ากากฟาโรห์ค่ะ หน้ากากฟาโรห์จุดเด่นของเขาก็คือลวดลายนี่เองนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมคนไหนสะสมเกี่ยวกับบอนโคโลคาเซียนะคะ ต้องมีฟาโรห์ประจำบ้านอยู่แล้ว ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่าย แล้วก็หน้ากากของเขาสวยยิ่งต้นใหญ่ หน้ากากของเขายิ่งมีความชัดเจนและมีความสวยงามมากๆ ลักษณะต้นของเขาก็จะเป็นต้นสีดำนะคะ มีหน้ากากที่ชัดเจนแบบนี้ อันนี้เป็นใบอ่อนใหม่นะคะ ถ้าอีกประมาณ1ใบเขาก็จะเป็นหน้ากากที่ชัดมากๆ อันนี้เลี้ยงได้ประมาณ2เดือนกว่าๆนะคะ ก็จะได้ต้นขนาดนี้ค่ะ ถัดออกมาที่หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีและมีทุกบ้านก็คือแบล็กเมจินั่นเองค่ะ แบล็กเมจิเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็เป็นอันดับต้นๆนะคะ ที่เลี้ยงง่ายมากๆ ปลูกตรงไหนดินหรือน้ำหรืออะไรก็ได้ ที่อยากจะปลูกนะคะ ต้นของเขามีลำต้นแข็งแรงทนโรคทน สภาพอากาศและก็แตกกอได้ดีมากๆนะคะ นี่ ไหลของเขาก็จะยื่น แล้วที่สำคัญ พูดถึง ไหลของเขายื่นมานะคะ ก็ง่ายมากๆก็คือล่อรากไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นขี้เถ้า แล้วก็ใส่น้ำลงไปรากของเขาก็จะออกมาให้เราเห็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการล่อรากง่ายๆนะคะ ช่วงที่ราคา โคโลคาเซียนี่ ราคาถูกลงมาก ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่มันยุ่งยาก ขันน้ำ1ใบนะคะ แล้วก็วางปลายไหลของเขาไว้ในขันแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเดินเติบโตเป็นใบใหม่ได้ง่ายๆมากๆ ส่วนอันดับ3ที่ทุกบ้านต้องมีแน่นอนก็คือ เลมอนลายนั่นเองค่ะ เลมอนลายถามว่ามีเสน่ห์ตรงไหนก็คือนอกจากมีลายที่สีสันแล้วนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือจำง่ายมากๆ ก็คือลายที่ต้นเองค่ะ มีทั้งลายใบแล้วก็ลายกิ่งก้านและก็ลายต้นชัดเจนมากๆแบบนี้ค่ะ เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะบอนโคโลคาเซียถึงแม้ราคาจะตกต่ำลงไปมาก แต่ว่าคนก็ยังนิยม เพราะ1เป็นไม้น้ำนะคะ ที่สามารถปลูกโดยในกระถางแช่น้ำแบบนี้ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องรดและดูแลอะไรมากมายนะคะ ก็คือมันใส่ปุ๋ยบ้าง เพิ่มดินบนกระถางบ้าง แล้วก็อย่าน้ำขาดแค่นั้นเองนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าไม่ใช้น้ำก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้นของเขาก็จะเหี่ยวไว ถ้าเลี้ยงแบบจัดสวนหน้าบ้านสไตล์ง่ายๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้ในรังโฟม ในกระมัง กระมังที่มีน้ำ กระมังที่ไม่มีน้ำ แล้วแต่นะคะ ก็เป็นไม้ที่น่าสะสมถึงแม้จะราคาลงไปมาก แต่ว่า เป็นไม้ที่มีความสวยงาม ส่วนสายพันธุ์อื่นๆ บางบ้านก็จะมีบ้าง สะสมบ้างนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นสตอม เป็นบอนน่ารักน่ารักนะคะ มีลายแบบนี้ ฮาวายเอียนต้นสีแดงแป๊ดนะคะ ฮาวายเอียนจริงๆแล้วถ้าเลี้ยงไม่แช่น้ำนะคะ ต้นของเขาก็จะสีแดงมากๆ แต่ถ้ามีน้ำหล่อเยอะต้นของเขาสีก็จะซีด อันนี้ก็เริ่มมีลายให้เห็นแล้วค่ะ ก็เป็นไม้ที่ปลูกประดับบ้านนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่เกี่ยงเรื่องราคา แต่เป็นความสุขในการปลูกของเรา ก็คือมีความสวยงามลักษณะโดดเด่นต่างๆ ช่วงนี้ราคาก็ลงเราสามารถซื้อสะสมแล้วก็เอามาปลูกประดับบ้านของเราได้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ